ครับ ต่อไปเป็นหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เป็นการหาค่าการต่อความต้านทานนะครับ ต่อตัว R ถ้าต่อแบบนี้เรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะครับ การต่อแบบอนุกรมเนี่ยให้เอาตัว R มาบวกกันได้เลยนะครับ อ่า แต่ถ้าต่อแบบขนาน ถ้าต่อแบบขนาน นี่ ถ้าต่อแบบขนาน นี่ จะต้องเป็นเศษหนึ่งส่วน R รวมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เรามาดูข้อนี้ก่อนนะครับ ลวด ลวดต้านทานเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ ต่อแบบอนุกรม จงหาความต้านทานรวม เขาก็ใส่มาให้เนี่ย สอง สาม ตืด เราก็เอามาใส่เลย สอง บวก R รวมก่อน R รวมเท่ากับ สอง บวก สาม บวก หก เท่ากับเท่าไหร่ ห้า บวก หก เป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด คำตอบข้อนี้ R รวมมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด โอห์ม นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ต่อไป การต่อแบบขนาน เมื่อกี้ครูแชมป์บอกแล้วนะครับ นี่ต่อแบบขนาน อันนี้ขนานกัน ก็ต้องเป็นเศษหนึ่งส่วน R รวม แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ แต่เวลาทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะว่าเราหาตัว R เราไม่ได้หาเศษหนึ่งส่วน R ดังนั้นเนี่ย ต้องกลับข้างนะครับ มา มาดูวิธีทำกันนะครับ อ่า เศษหนึ่งส่วน R รวมเท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม เศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง บวกเศษหนึ่งส่วนสาม บวกเศษหนึ่งส่วนหก นะครับ อ่า หาคอรนอ อ่า หาคอรนอ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สาม สาม หนึ่ง สาม ปึ๊บ อ่า เป็นหกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สามส่วนสาม บวกเศษหนึ่งส่วนสามคูณเศษสองส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนหก ก็จะได้สามบวกสองบวกหนึ่งทั้งหมดส่วนหกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วน R รวมเท่ากับหกส่วนหกนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ มา มีค่าเท่ากับหนึ่งนะ อ่า เขียนใหม่เศษหนึ่งส่วน r รวมเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับหนึ่งอ่าตรงนี้ขอยกตัวอย่างเป็นอันอื่น ถ้าสมมุติว่าคำนวณมาได้เป็นเศษหนึ่งส่วน r เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับสามส่วนหนึ่งหรือว่าสามนะครับ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะอืมหรือถ้าคำนวณมา ถ้าคำนวณมาเป็น เป็นเศษหนึ่งส่วน r เท่ากับสองส่วนสาม r ก็ต้องเท่ากับสามส่วนสองนะครับ นี่นะทำความเข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้า